สวัสดีครับ วันนี้อยู่ AllNew MuX นะครับ ตัวนี้เป็น MU-X ตัว สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ใหม่ล่าสุด คันนี้นะครับเป็นตัว Low นะฮะหรือตัวแรกนะครับของตัวเริ่มต้น ก็ไม่มีอุปกรณ์ที่ให้มากับตัวรถ เป็นระบบพิเศษไม่มีเลยนะครับ เราทำการ add on อุปกรณ์เข้าไปใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องนะฮะ เราจะเห็นหัวกล้องนะฮะ เป็นกล้องถอยนะครับ เอ เอช ดี รุ่นใหม่นะครับ พร้อมกับใส่หน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่น Built-in นะครับ ระบบเสียบปลั๊กทั้งหมดไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เราจะเห็นหน้าจอนะครับ หน้าจอ Android ตรงรุ่นเป็นแบบนี้นะฮะ พร้อมกับการติดตั้งนะครับ กล้องบันทึกระบบ Android นะฮะ นี่ฮะ เป็นกล้องบันทึก Android รุ่นใหม่นะครับ ติดตั้งเข้ากับจอ Android เท่านั้นนะครับ ในตัวของกล้องนี้จะมี Memory ด้วยนะฮะ เราจะเห็นสถานะของไฟมีการกระพริบนะครับ นี่มีการบันทึกอยู่นะครับ นะครับ หน้าเลนส์กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ฮะ เชื่อมต่อระบบสาย ยู เอส บี นะครับ พร้อมกับ Connect ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้นะครับคือเราเปิดนะฮะ กล้องบันทึกระบบ Android อยู่นะฮะ เราจะเห็นว่าด้านหน้ารถนะครับ มีการแสดงภาพของด้านหน้ารถอยู่นะครับ ตัวนี้จะไม่มี control พวงมาลัยนะครับ ระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่หน่อยนะฮะ เพื่อกลางคืนเราจะไม่เห็นปุ่มการใช้งานด้านข้างนะครับ พอเปิดไฟหรี่เราจะเห็นว่าเมื่อเปิดไฟหรี่หน้าจอ drop ลงนะครับ พร้อมกับไฟด้านข้างนะครับ ขึ้นนะครับ เพื่อให้เรามองเห็นสถานะการทำงาน เดี๋ยวผมจะปิดกล้องหน้าไปก่อนนะครับ เลือกไปที่หน้าจอ Home นะครับ หน้าจอ Home จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้เป็น แรมสอง รอมสามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะครับ เป็นระบบสั่งเสียงภาษาไทยนะครับ ใช้ได้ทุกแอปเลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหน้าจอแอปพลิเคชันครับ หน้าจอแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะฮะ เราลองเปิด YouTube ดูครับ เดี๋ยวเราจะลองสั่งเสียงจริงนะครับ รอสักครู่นะครับ ในหน้าจอเป็นแสงสีขาว ด้านหลังเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นมีการปรับแสงอัตโนมัติต้องขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยกดรูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับ อนุญาตนะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ อันนี้จับคำว่าเพชรบูรณ์ได้คำเดียวนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ แต่งรถเพชรบูรณ์ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ มาแล้วนะครับ เราเปิดประตูซ้ายกับประตูขวาอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจับบรรยากาศรายล้อมนะครับ เสียงที่จะเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการประมวลผลอาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ประมวลผลที่แตกต่างไปจากการจับที่แม่นยำนะครับ โอเคนะฮะ ผมเปิดแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน รถรุ่นใหม่ๆนะครับ เทคนิคงานติดตั้งนะครับ สาระดีๆในช่องนะครับ รวมถึงงานติดตั้งทุกวันนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันหน่อยฮะ พอกดเข้าไปลองดูครับ ว่าเล่นได้ไหมนะครับ
เอ้ามาครับพี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้อยู่กับ สี่ ประตู D-Max All New นะฮะ
นี่นะครับ นี่เราเล่น YouTube อยู่นะฮะ
สี่วิชิตครับคันนี้มาไกลเลยนะครับ มาดูกันครับคันนี้ Power Amp สี่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ
ตัวฮะ
ให้เราดูนะครับว่าการเล่น
จัดแบบสุดๆไปเลยฮะ
สอง กล้อง
ยางเข้าสาย
โทษทีฮะ สองแอปพลิเคชันนะครับ ในหนึ่งหน้าจอเป็นยังไงนะครับ ก็ให้เราเลือกสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านบนนี้นะฮะ เราจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมอยู่ด้านบนเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมทับซ้อนกันอยู่ให้เรากดนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเราเปิดอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้เราเปิดนะครับ กล้องบันทึกหน้าอยู่นะครับ ระบบ Android นะครับ พร้อมกับ YouTube นะฮะ ผมจะเลือกนะครับ โดยการกดแช่ไว้นะครับ ใน YouTube ก็ได้นะครับ ในกล้องก็ได้ ได้ทั้งสองอัน แล้วแต่เราจะกดปุ่ม กดแอปไหนนะครับ กดไว้นะครับ เราก็เลื่อนไปนะครับ เป็นการแบ่งหน้าจอนะครับ ปล่อยฮะ ฝั่งนี้เราจะเล่น YouTube นะฮะ ฝั่งนี้เราก็จะเล่นเป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ครับ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าเล่นอยู่นะฮะ ฝั่งนี้เป็นนี่ครับ YouTube นะเล่นอยู่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูการเข้าเกียร์ถอยนะฮะ โอเคครับ ผมเข้าเกียร์ถอยแล้วครับ ภาพตัดนะครับ ภาพตัดเป็นยังไงครับ ฝั่งนี้ยังเล่น YouTube อยู่นะครับ ฝั่งนี้เป็นการเล่นการแสดงกล้องถอยนะครับ เป็น Rear Camera นะครับ มีเส้นกะระยะบอกเราด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เล่นสองแอปในหนึ่งหน้าจอเป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมตัดแล้วนะฮะ ตัดเกียร์ถอย ด้านนี้ยังคงเล่น YouTube นะครับ เสียงมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังเล็งคงเล่นเป็นกล้องบันทึกหน้า ต่อไปเราจะปิดนะฮะ กดกึ่งกลางหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับแอปแอปพลิเคชันที่เราไม่ใช้ หรือเราจะปิดแอปพลิเคชันไหนเราเลื่อนไปฝั่งนั้นนะครับ ผมปิดกล้องนะฮะ เลื่อนมาฝั่งนี้นะฮะ กล้องจะถูกปิดไปนะครับ แล้วก็หน้าจอของ YouTube จะเต็มขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เล่นง่ายๆครับ ถ้าเหลือแอปเดียวเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ หน้าจอก็จะใหญ่นะครับ เต็มแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ฮะสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ใช้รถ AllNew MuX นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดแบบนี้ หรือเป็น AllNew D-Max เหมือนกันนะครับ การติดตั้งรูปแบบเดียวกันนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเป็นระบบเสียบปลั๊กนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับราคาอุปกรณ์ในแต่ละส่วนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ